สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมนายธนทัต หมอกมีชัยครับ รหัส 127 นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำหนังสือเรื่องอะไรนั้น ไปติดตามชมกันเลยครับ ไปเลย เอาละครับท่านผู้ชม หนังสือที่ผมพูดคือหนังสือเทคนิคการสุ่มตัวอย่างนะครับ ผู้ที่เขียนหนังสือเล่มนี้คือ ศาสตราจารย์ ดร.สุรินทร์ นิยมางกูลนะครับ ประวัติการศึกษาท่านนะครับสำเร็จการศึกษาวทบเกียรตินิยมวิทยาศาสตร์ทั่วไปนะครับ ปีพ.ศ. 2510 ครับ จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ สำเร็จการศึกษาได้เข้ารับราชการตำแหน่งนักวิทยาศาสตร์สำนักงานคณะกรรมการวิจัยแห่งชาตินะครับ ต่อมาได้มาศึกษาต่อสถาบันบัณฑิตพิพัฒน์บริหารศาสตร์นะครับ ได้รับปริญญาพบมนะครับผมนะครับ หนังสือเล่มนี้นะครับ เราไปดูเนื้อหากันเลยครับ ไปเลย ครับ เราก็มาเริ่มต้นจากสารบัญกันครับ หนังสือเล่มนี้จะมีทั้งหมดอยู่ 11 บทนะครับ โดยบทแรกคือบทนำครับ บทที่ 2 คือการสุ่มตัวอย่างนะครับ บทที่ 3 คือการสุ่มตัวอย่างโดยใช้ความน่าจะเป็นไม่เท่ากันนะครับ บทที่ 4 คือการสุ่มตัวอย่างแบบแบ่งชั้นภูมิครับ บทที่ 5 คือการประมาณโดยใช้อัตราส่วนในการถดถอยนะครับ บทที่ 6 ครับ การสุ่มตัวอย่างแบบระบบครับ บทที่ 7 ครับ การสุ่มตัวอย่างแบบสุ่มกลุ่มนะครับ บทที่ 8 ครับ การสุ่มตัวอย่างแบบหลายขั้นครับ บทที่ 9 นะครับ การสุ่มตัวอย่างแบบ 2 ชั้นครับ บทที่ 10 ครับ การสุ่มตัวอย่างจากประชากรสัตว์นะครับ และบทที่ 11 ครับ จะเป็นการคลาดเคลื่อนของข้อมูลนะครับ โดยผมจะนำบทที่ 10 นะครับ มาอธิบายดูนะครับ ว่าเขามีแนวคิดยังไงนะครับผม ไปเลยครับ สรุปนะครับผม หนังสือเล่มนี้นะครับ จะเป็นหนังสือที่ว่าสอนเทคนิคการสุ่มตัวอย่างขึ้นมาหาประชากรนะครับ โดยเฉพาะผมจะยกตัวอย่างครับ สมมุติเราจะไปสำรวจนกในพื้นที่ป่านะครับ ในพื้นที่ป่าเป็นหน่วยตารางเมตร หรือว่าหน่วยอะไรนะครับ แล้วเราอยากศึกษานก เราจับกลุ่มนกตัวอย่างมาก่อนนะครับ มาเพื่อทำสัญลักษณ์และปล่อยเข้าไป แล้วเราจับมารอบที่ 2 ครับ จับมารอบที่ 2 เพื่อหาประชากรของนกว่าเหลืออยู่เท่าไหร่นะครับ แล้วเราก็ใช้สูตรคำนวณอย่างหยาบนะครับผม โอเคครับ ก็จะประมาณนี้ครับผม สำหรับหนังสือเล่มนี้ผมว่าเป็นอีกทางเลือกหนึ่งให้กับนักศึกษาคณะวิทยาศาสตร์ หรือว่าคณะครุศาสตร์เอกวิทยาศาสตร์ หรือว่าเอกเกี่ยวกับเรียนกับวิทยาศาสตร์ชีววิทยานะครับ สามารถนำไปอ่านแล้วก็สามารถนำไปใช้ในการเรียนการสอนได้นะครับผม เพราะว่าหนังสือเล่มนี้มีเนื้อหาที่ดีมากเลยครับ ศาสตราจารย์ ดร.สุรินทร์ นิยมางกูลเขาได้เขียนไว้แบบสุดยอดเลยครับ โอเคครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับผมกับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ